สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาจากเรื่องถานชานผู้มีพระคุณตอนที่ 2 ไฟแห่งโทสะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยของตัวละครเอก จากเด็กชายอายุ 12 จิตใจดีสุภาพมีเมตตา ชาวบ้านก็เริ่มยอมรับเขามากขึ้นนะ ถึงแม้จะมีรอยแปลก ๆ ที่หน้าอกที่พ่อแม่เขาตรงก้าวกับไมเน้งก็ยังสงสัยอยู่ แต่พวกเขาก็สอนลูกดีนะครับให้เคารพธรรมชาติ ให้อดทน
อืม ใช่ค่ะ แล้วความสงสัยของพ่อแม่เรื่องพลังเนี่ย ผสมกับความเชื่อลึกๆ ว่าลูกน่าจะมีชะตาที่ยิ่งใหญ่รออยู่ มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุไกลๆนะคะ คือคล้ายๆที่เขาว่ากันว่าพอยิ่งมีแสงสว่างจ้า เงามืดมันก็จะยิ่งตามมาติดๆนะคะ
แล้วเงามืดที่ว่านี้ก็มาจริง ๆ ครับ มาในคืนพายุฝนเลยแบบไม่ให้ตั้งตัว กลุ่มโจรชุดดำถึงกลุ่มนำมาโดยต้าหลง บุกหมู่บ้านผาเหล็ก โหดเหี้ยมมาก เสียงตะโกน สละสมบัติหรือไม่ก็สละชีวิต คือมันดังก้องไปหมดเลยทำการไฟที่ลุกไหม้ ความโกลาหล ภาพมันคือความป่าเถื่อนมากๆ เปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียวเลย
ใช่ค่ะ แล้วเป็นความป่าเถื่อนที่พุ่งเป้ามาที่ครอบครัวถานชานเลยนะ พ่อเขาตรงเก้าสู้สุดใจเลยค่ะ แต่ก็สุดท้ายก็ถูกฆ่า ส่วนแม่ไมเน้งก็โดนผลักลงกองไฟแบบไร้ความปราณีมากๆ ทั้งหมดนี่คือเกิดต่อหน้าต่อตาถานชานเลยที่ตอนนั้นซ่อนตัวอยู่
โห นึกภาพตามแล้วมันเจ็บปวดมาก แล้วความตกใจความกลัวเนี่ยแหละครับทำให้เขาเผลอเผยตัวออกมา แล้วจังหวะนั้นเองที่ต้าหลงเห็นเขา
ใช่เลยค่ะ จุดนั้นสำคัญมากจริงๆ ตาหลงเห็นแล้วจำได้ทันทีเลย ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา แต่ตะโกนออกมาเลยว่า เจ้าคือเด็กคนนั้น เด็กที่มีแสงแห่งหินเงิน คำนี้มันเฉลยเลยค่ะว่าการบุกครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่เป็นการมาตามล่าพลังพิเศษของถานชานโดยเฉพาะเลย หมู่บ้านกับครอบครัวเลยต้องมารับเคราะห์ไปด้วย เพราะพลังที่เขามีแท้ๆ
โอ้โห กลายเป็นว่าตัวเขาคือเป้าหมายหลักเลยสินะครับ แล้วเขาก็ต้องหนี หนีแบบหัวซุกหัวซุนเลย วิ่งฝ่ากองไฟ ฝ่าร่างคนที่ตาย มุ่งเข้าป่าไปคนเดียวเลยครับ จนสุดท้ายก็ไปหมดสติลงที่หน้าผา ตอนนั้นคงคิดว่าไม่รอดแล้วล่ะ แต่พอตื่นมาอีกทีก็อยู่ในกระท่อมเล็กๆ แล้วก็ได้เจอกับฝ่ายตรง ชายชราคราวขาวที่ช่วยชีวิตเขาไว้
การมาของฝ่ายตรงนี่ก็น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตนะ แต่เขากลายเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะไขความจริงเกี่ยวกับต้าหลง คือจริงๆ แล้วฝ่ายตรงเป็นอดีตสหายร่วมฝึกวิชากับต้าหลงมาก่อนค่ะ แต่ว่าต้าหลงเนี่ยดันไปหลงไหลในพลังด้านมืด ถึงขนาดขโมยคัมภีร์ต้องห้ามไปเลยทำให้ทางเดินของสองคนนี้ต้องแยกกัน
ความแค้นที่มันมีอยู่แล้วในใจเนี่ย มันยิ่ง โอ้โห ลุกโชนขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องสูญเสียพ่อแม่แล้ว แต่มันคือความอยุติธรรมที่พรากทุกอย่างไปจากเขา คำปฏิญาณที่ออกมาจากใจที่มันแตกสลายไปแล้ว เลยดังขึ้นมาเลยข้าจะฝึกฝน ถ้าจะไม่อ่อนแออีกต่อไป ข้าจะล้างแค้นให้พ่อแม่แล้วก็ชาวบ้านของข้า เหมือนเป็นการประกาศสงครามกับโชคชะตาเลยนะครับตอนนั้น
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าคิดนะคะ คือแววตาของฝ่ายตรงตอนที่มองถานชานพูดคำปฏิญาณนะคะ มันไม่ใช่แค่แววตาของอาจารย์ที่จะสอนศิษย์เพื่อล้างแค้นอย่างเดียวนะ แต่เหมือนเขามองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างที่มันไปได้ไกลกว่านั้น อาจจะเป็นพลังที่นำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การแก้แค้นส่วนตัวก็ได้ เพราะงั้นการชี้นำของฝ่ายตรงหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้มุ่งไปที่การล้างแค้นเพียวๆอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าเหตุการณ์คืนนั้นมันหล่อหลอมถานชานขึ้นมาใหม่จริง ๆ จากเด็กน้อยใจดีกลายเป็นเด็กหนุ่มที่แบบแบกความสูญเสียความแค้นไว้เต็มอก นี่คือจุดเริ่มต้นเลยของการฝึกฝนที่เข้มข้น แล้วก็การเดินทางบนเส้นทางที่อันตรายมากๆ แต่ก็อาจจะเป็นเส้นทางสู่การเป็นวีรบุรุษในแบบของเขาก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่ชวนให้เราคิดตามเลยนะคะว่าไอ้ไฟแห่งโทสะที่มันจุดติดขึ้นในใจถานชานเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแค่พลังงานลบๆที่เผาทำลายทุกอย่าง หรือว่ามันสามารถถูกเปลี่ยน ให้เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลัง เพื่อเป้าหมายที่มันสูงส่งกว่าเดิมได้ เหมือนที่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะมองเห็นอยู่ในตัวเด็กคนนี้คำถามคือ ไฟกองนี้สุดท้ายแล้วมันจะนำทางถานชานไปสู่แสงสว่าง หรือว่ามันจะเผาไหม้ทุกอย่างจนหมดไปกันแน่นะคะ อันนี้น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ